ทัวร์นี่ทัวร์ได้ไหมทัวร์เลย
ทัวร์ศูนย์เหรียญ
เราคือทัวร์ศูนย์เหรียญ
人多拥挤，请小心保管财物，提防扒手，
ฮะ
免遭损失。
ครับตัว
人多挤迫，请小心
อันนี้เขาให้รูปนะ
提防
รีบไปก่อนเลย
免遭损失。
อันนี้คือปีเสียนะป้าป้าปีเสีย
人多拥挤，请小心保管财物，提防扒手。
ทำไมต้องจับตรงจมูกอ่ะ เขาจับก็จับตามนั่นแหละ เขาจับจมูกก็จับจมูกตาม เขาจับจมูกเว้ย เฮ้ยครั้งนี้ก็เข้าได้เหรอ อ้าวแล้วทำไมมันแยก
扒手，免遭损失。
เออจับไม่ถึง